ลิซ่าเคลื่อนไหวค่ะ วันนี้เนี่ยมีไปที่ช็อปของทาง Celine ด้วยนะคะ โดยมีคุณพ่อปีเตอร์ค่ะ ประกบไม่ห่าง มีบ้านนะคะที่เดินแยกกันค่ะ ตอนหนึ่งเนี่ยก็คือเอ่อน้องลิซ่าค่ะ เดินนำไปข้างหน้าไปก่อนนะคะ แล้วก็วีกับคุณพ่อปีเตอร์ค่ะ ก็เดินตามหลังมานะคะ คุยกันค่ะ แต่ว่าช็อตเด็ดค่ะ คือตอนที่จะออกจากทางช็อปของทาง Celine เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าก็เห็นวีนะคะกับน้องลิซ่าค่ะ มีการคุยกันอยู่ในร้านด้วยเหมือนกันนะคะ แม้ว่าตอนนี้ค่ะยังไม่มีภาพชัดๆนะที่ถ่ายร่วมเฟรมกันค่ะ แต่ว่าอยู่ในช็อปร่วมกันแบบนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยก็กรี๊ดแล้วนะคะ แต่แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ อันนี้เนี่ยมันแค่วอร์มๆนะเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ จริงๆค่ะ คุณพ่อปีเตอร์เนี่ยเอ่อก็มีการตามประกบน้องลิซ่าอยู่ไม่ห่างนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะตอนที่ขึ้นรถไปแล้วเนี่ยคุณพ่อปีเตอร์ค่ะ ก็มีการมานั่งนะคะ คู่กันกับน้องลิซ่าค่ะ และน้องลิซ่าเองนะก็โดนบลิงที่ฝรั่งเศสนะคะทวงถามนะคะถึงลิลิแดนด้วยเหมือนกัน ก็ประมาณว่ารออยู่นะคะ เอ็นดูเต้าลิสมากๆเลยค่ะ มีการทำหน้านะเหมือนโดนทวงอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีโมเมนต์ถัดมาค่ะ คือพวกเขาเนี่ยก็มีการไปดินเนอร์ด้วยกันต่อนะคะ ที่นู่นเนี่ยตอนนี้ยังสว่างอยู่เลยค่ะ แต่จริงๆก็คือค่ำแล้วนะคะ ลิซ่ามีการเปลี่ยนลุคด้วยเหมือนกันค่ะ จากกางเกงขาบานนะที่เห็นแล้วต้องประมาณว่าเฮ้ยถ้าครอบครัวตัว แอล ของเธอเนี่ยวิ่งเล่นนี่ก็คงจะวิ่งเล่นรอดขานะคะ ได้แบบสบายๆนะคะ คือขามันบานมากๆนะคะ อันนี้ก็แซวเล่นขำๆค่ะ คือจริงๆก็คือลุคมันเท่มากเลยเนาะ ดูมีสไตล์ค่ะ ไม่ซ้ำใครเลยค่ะ แต่ว่าพอจะไปดินเนอร์ใช่ไหมน้องลิซ่าค่ะ มีการเปลี่ยนเป็นกระโปรงด้วยนะคะ แล้วก็นะคะไม่ได้ไปดินเนอร์ค่ะ กับแค่คุณพ่อปีเตอร์แค่สองคน แต่ดูแล้วเนี่ยถ้าทางจะควงไปกันถึงสามหนุ่มกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าก็เห็นวีนะคะ กับคุณพักโบกอมค่ะ แล้วก็คุณพ่อปีเตอร์เนี่ยก็เข้าไปที่ร้านนั้นด้วยนะคะ ก็คงจะไปดินเนอร์ด้วยกันค่ะ ในร้านอาหารสุดหรูนะคะอ่ะก็กรี๊ดสิคะ <laughs> รออะไรนะคะ ก็ฝึกวอร์มเสียงกรี๊ดเอาไว้ก่อนเลยค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ค่ะจะต้องนะคะกรี๊ดหนักมากกว่านี้แน่นอนนะคะ ในวันงานค่ะอ่ะแอดก็เอาอัปเดตนะความเคลื่อนไหวนะคะที่ปารีสมาฝากแล้วกันค่ะ เห็นมีความเคลื่อนไหวแล้วหลายอย่างอยู่เหมือนกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า